เอาละครับเพื่อนๆกลับสวัสดีนะครับวันนี้ผมมีอะไรดีๆมาให้กับเพื่อนๆครับสำหรับ Over Top Up นะครับการเติมแพ็ค mir4 นะครับลดลงมาทุกแพ็คเลยสำหรับ สิบ แพ็คนะครับเราสังเกตได้จากราคาราคาในเกม สามพัน บาทตอนนี้นะครับราคาแพ็คใหญ่เหลืออยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะครับและทุกแพ็คนะครับทำการลดราคามาให้กับเพื่อนๆนะครับโคตรเยอะเลย แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับถ้าใครต้องการที่จะใช้บริการ Over Top Up ครับลิงก์ใต้คลิปไม่ว่าจะเป็นทั้งเพจและก็ Line นะครับเพื่อนๆสามารถติดต่อเข้าไปได้เลยครับผม
เอาละครับเพื่อนๆกราบสวัสดีนะครับ เพื่อนชาว mir4 ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับมาทำการนะครับ ไปขุด แร่นะครับผม ไปขุดแร่ทำของแดงอ่าไปขุดไป เก็บเกี่ยวนะครับที่เป็น ของแดงทั้งนั้นเลยนะครับผมสำหรับบ่อแดงและก็จุดเก็บเกี่ยวที่เป็น บ่อแดงอีกนะครับผม แล้วก็จะเป็น map นะ map ที่ ไม่ต้องไปแย่งใครอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่แบบเป็น map ที่เก็บเกี่ยวหรือขุดปกตินะครับผมอย่างเช่นปกติของเราเนาะที่เราขุดปกตินะครับก็จะเป็นป่าผู้ผีนะที่เราเข้า map มาเราก็ต้องกดตรงนี้ใช่ไหมเก็บเกี่ยวนะครับหรือขุดแร่นะอะไรประมาณนี้ อ่าแล้วก็มันจะก็จะมี map หลาย map นะครับที่จะทำให้เราแบบเออไปอย่างนี้นะขุดเออแล้วก็เก็บเกี่ยวนะครับผม แต่ละ map เนาะ มันก็จะมีของมันนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะไม่ทำแบบนั้นครับผมเราจะไปอีก map หนึ่งนะครับที่ ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับสำหรับบ่อขุดและก็บ่อเก็บเกี่ยวนะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เป็นของแดงนะครับผมอ่าเริ่มแรกนะครับผมมาเราเข้ามาที่ map หุบเขาจันทราโลหิตละกันนะครับผมซึ่งหุบเขาจันทราโลหิตบอกเลยว่าความสามารถพิเศษนะครับ ค่อนข้างเยอะมากนะครับผม คือ ข้อดีนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปทัวร์กับเพื่อนๆเลยนะครับซึ่ง map นั้นน่ะผมได้ทำเป็น map ไว้ให้แล้วนะครับผมเดี๋ยวนะผมหารูปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมที่ผมไปทัวร์มาก่อนนะครับไปทัวร์มาก่อนหน้านั้นนะแล้วก็ได้ทำการ save ไว้นะครับผมไปติ๊กจุดไว้นะครับว่ามีจุดไหนบ้างนะ หาแป๊บหาแป๊บครับผมสำหรับ map ที่ผมทำไว้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะ ไอที่เป็นจุดแดงๆนะครับจุดแดงๆเนี่ยก็คือเป็นจุดขุดแร่นะฮะแล้วก็มันจะมีจุดเขียวๆด้วยนะครับจุดเขียวๆก็คือจุดเก็บเกี่ยวนะครับที่เป็นบ่อแดงนะครับมาก็เพื่อนๆสามารถ save ไว้ก็ได้นะครับหรือเพื่อนๆจะไปทัวร์กับผมเลยก็ได้นะตอนนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปทัวร์พร้อมๆกันครับผมไปเราเข้าไปที่ map หุบเขาจันทราโลหิตก่อนแล้วกันนะครับอันดับแรกนะผมตอนที่ผมเข้ามาผมจะ warp มาหาจุด บอสนะครับที่เป็นสีฟ้านะครับบอกก่อนไว้เลยนะครับผมพลัง ถ้าพลังไม่ถึง เก้าหมื่น อย่ามานะครับแตกนะครับ แตกนะเพราะว่าบอสนะครับหรือมอนเนี่ยมันวิ่งหาเรานะครับ มันไม่เหมือน map อื่นนะครับถ้า map อื่นมันมันจะไม่วิ่งหาเรานะนี่เห็นไหมพอผม warp มามันก็วิ่งเลยนะครับผมผมมีวิธีเดียวก็คือต้องตีมันให้ตายก่อนนะครับผมถึงจะทัวร์ได้นะเออ อ่าเดี๋ยวเราตีกันตีกันแป๊บนึงแป๊บนึง อ่าถือว่าเอาของไปด้วยครับอุ้ยจะแตกนี่จะแตกเนี่ยไม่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  no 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 โอ้ไม่ไม่ไม่บอสมันตีแรงมากครับ อย่าแตกนะ อย่าแตกนะอายเขานะเพื่อนอย่านะ ผมยิ่งบางอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนเซตตีกันตีมอนกัน อย่าเพิ่งแตกนะอย่าเพิ่งแตกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะแตกเอา มันจะวิ่งหาเรานะครับต้องระวังด้วยนะบอสเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าบอสก่อนฆ่าบอสก่อน แป๊บนึงมอนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งกวนดิมอน อ่ะเดี๋ยวเอางี้แล้วกันนะครับ ซึ่งเรา ค่อนข้างที่จะตีไม่ได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนแล้วกันนะครับอย่าพยายามวิ่งเข้าไปหาบอสนะอ่ะโอเคนี่ก็คือบ่อแรกนะครับที่เราจะขุดนะ เห็นไหมครับ ถ้าเราเข้ามานะครับตรง map เลยนะ เพื่อนๆจะเห็นนะครับผมตรง map นะครับมา ติ๊กไว้นะครับนี่ตรงนี้นะที่ผมติ๊กไว้นะครับก็จะเป็นบ่อนี้บ่อหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีอีกบ่อหนึ่งเห็นไหมตรงนั้นนะครับอ่าเหาะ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 ไปก็ได้นะ อ่าหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงบอสครับหลีกเลี่ยงบอส นี่ครับอีกบ่อหนึ่งนะตรงนี้นะครับ เห็นป่ะอ่า ค่อนข้างเยอะนะและทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไป ตรงเก็บเกี่ยวนะครับอ่าเก็บเกี่ยวก็จะมีอยู่ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวเรา เดิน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  นี่เห็นไหม เห็นไหมก็จะมีบ่อขุดตรงนี้อีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับมันก็จะเยอะมากนะครับในแมปนี้นะบอกเลยก่อนบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าใครมาได้ก็มาขุดเลยนะครับนี่เห็นไหมเก็บเกี่ยวสีแดงนะครับ ปึ๊บก็จะมีอีกที่หนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยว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 ผมทัวร์นะครับเดี๋ยวผมทัวร์อ่าตรงนี้ไม่กลัวละมีเพื่อนนะครับมีเพื่อนอยู่ จะมีอีกที่หนึ่งตรงนี้นะนี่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  ตรงนี้นะครับตรงข้างบนนะครับ มันจะมีเก็บเกี่ยวสีแดงนะครับที่ผมมาทัวร์ไว้นะ ตรงในแผนที่ที่ผมติ๊กไว้เลยนะครับเห็นไหม จะมีตรงนี้นะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไป แมปข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราไปแมปข้างล่างนะ วิ่ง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  แอบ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 ก่อนครับไม่เอาไม่เอา เราไม่ได้อยากมามีเรื่องกับเพื่อนโอเค เราไป ที่หนึ่งนะครับมันจะค่อนข้างเยอะมากนะครับตรงนี้ก็ จะมีอีกนะครับบ่อหนึ่งนะก็คือเป็นบ่อแดงนะครับ ปึ๊บปึ๊บอย่าพยายามเข้าไปหาบอสนะครับ เดี๋ยวขี้เกียจมีเรื่อง <laughs> เห็นไหม ตรงนี้นะครับผมนี่บ่อแดงนะ สำหรับขุดนะครับ แล้วก็มาอีกที่หนึ่งนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมอยากวิ่งผ่านเลยว่ะเดี๋ยวเจอบอสนะครับ จะมีอีกที่หนึ่งนะแถวนี้แหละนะครับผม แถวนี้แหละ เดี๋ยวเราเทียบกันก็ได้นะครับเดี๋ยวเราเทียบกันกับแมปที่ผมทำไว้นะ เห็นไหม ผมอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะมีอีกที่หนึ่งแล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเก็บเกี่ยวนะครับตรงนี้นะตรงข้างบอสนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในแมปนะครับ ข้างบอสนะอ่า ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เห็นไหมข้างหน้าก็จะมีขุดนะครับอีกที่หนึ่ง เราจะได้ตีบอสนะครับเราจะได้ตีบอสนะถ้าเราวิ่งอู้อู้ตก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 ไม่โอ้ไม่ my god ไม่เอานะ เนี่ย ตรงนี้นะตรงนี้นี่นี่เห็นไหม เราก็จะมีขุดตรงนี้ที่หนึ่งนะครับผม ในที่แมปที่ผมทำไว้นะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวนะครับเห็นไหม มันจะมีเก็บเกี่ยวอีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้อ่า ก็เดี๋ยวไปเอาแมปที่ผมทำไว้มาเทียบกันก็ได้นะครับ หรือเพื่อนบางคนมีแล้วนะครับ บางทีนะที่ผมเอาตรงๆนะครับไม่ต้องดูแมปก็ได้ครับเดินมาเลยครับผมมันค่อนข้างเยอะมากนะครับในแมปนี้นะ คือแบบเลือกเอาเลยนะครับอยากขุดที่ไหนนะครับแค่ระวังบอสเฉยๆก็ได้นะครับมาเดี๋ยวเราไปทัวร์ทางด้านขวานะครับมา ไปทัวร์ทางด้านขวาดีกว่านะครับมา ตึ๊บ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  เซตก่อน เผื่อมีเรื่องนะครับ ฮึบฮึบอย่าตกนะอายเขาเพื่อนไม่เอาเหรอ <laughs> Oh my god เอาใหม่เอาใหม่ โชว์ลีลาครับเมื่อกี้ครับโชว์โง่นะ อ่ะเดี๋ยวเราวาร์ปมาตรงบอสเขียวเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราท้าบอสเขียวก่อนนะ เออ โชเชโชเชบอสตายหรือเปล่าโอ้น่าจะบอสตายนะครับ อุ้ยนี่ไม่ไม่ตายไป <laughs> เอ้ยฮัลโหล อยากอยากเดือดเหรอครับมา อยากเดือดเหรอครับเออถ้าบอสคนเดียวอย่างนี้ไหวไหวไหวอยู่ไหวอยู่ ไม่มีลูกน้องไม่ไหวครับ อุ้ยตีบอสไม่เข้าอ่ะผมอ่ะโอ้โหมันวิ่งชนครั้งเดียวอ่ะแรง เดี๋ยวเดี๋ยว ขอ damage ล้วนๆกัน อย่าหลงเซตนะอุ้ยเซตนี้ไม่เข้าครับ โหล แตกกันเนี่ย เซตนี้ไม่เข้าอ่ะ อ่าเซตนี้เซตนี้เซตนี้น่าจะแรงกว่า โอ้โหตีไม่เข้าคีผมไม่ออกเลยว่ะ ผมไม่ได้อัพของบอสอะดิปัญหา อืมอืมเอาจิ้มจิ้มไม่โดน เออมันบั๊กนี่ว่ะเฮ้ยโอเคได้อยู่อ่ะบั๊กบั๊กบั๊กเผื่อได้ของนะ ตีไปตีไปโอ้ยไม่บั๊กแล้วแหละ ไม่บั๊กแล้วทีนี้ อีกหลอดเดียวอีกหลอดเดียว หลบดิเออ อุ้ยโอ้โห หางยังโดนนะ ทำเป็นเก่งนะเราอ่ะนี่ดิ โอ้โหดูซับไม่เข้าอ่ะครับ อุ้ยเจ็บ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  ติดมุมละติดมุมแล้วเรา ติดมุมแล้วเราปาปาไปโดนลูกน้องงานเข้าเลยนะเออโอเค ร้อย มา มางานเราดีกว่านะครับ โอเคมันก็จะมีบ่อนะครับบ่อแดงอยู่บ่อนี้นะตรงนี้บ่อหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเรา เปิดเทียบกันไปเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีบ่อหนึ่งอยู่ประมาณนี้นะครับที่ผมอยู่นะครับนี่ตรงนี้นะ ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ทีนี้เราก็ขึ้นไปอีกที่หนึ่งนะครับมันก็จะมีอีกบ่อนะครับเห็นไหมมันก็จะมีอีกบ่ออยู่ข้างหน้านะครับ เดินแคบๆนะเดี๋ยวมอนมานะครับ นี่ อีกบ่อหนึ่งนะครับก็อยู่ตรงนี้นะะเมื่อเราเปรียบเทียบนะครับ เปิดแมปเปรียบเทียบนะนี่หนึ่งบ่อหนึ่งบ่อหนึ่งบ่ออยู่ข้างๆนะครับ แต่อีกบ่อที่อยู่ข้างๆเนี่ย เหมือนกับจะมีคนเอาแล้วนะเออไม่เป็นไรนะครับเราเอาในส่วนที่เราได้นะนี่เก็บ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 หน่อยเผื่อได้ของดีนะ เผื่อได้ของดีของดีของดี แป้งมาเออขอขอแค่แป้งก็พอนะครับ อ่ะ จากนี้นะครับ อ่าเรายังไม่เดินลงมาข้างล่างนะมาเดี๋ยวเราไปทัวร์ข้างล่างครับ ด้านขวาเราทัวร์แล้วเนาะ ก็มีด้านล่างนะครับ อ่าเห็นไหมนี่นี่ด้านล่างนะครับก็จะมี อยู่อีกหนึ่งนะครับอยู่ข้างหน้านะนี่ ตรงนี้นะครับผมอ๋อตรงนี้บ่อใหม่เลยยังไม่มีใครขุดนะครับ และทีนี้ ก็จะมีอีกบ่อนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเทียบกับแมปดีกว่านะ อ่าก็จะมีตรงนี้นะครับตรงนี้อีกบ่อแล้วก็ อ่าที่เก็บเกี่ยวนะครับสีเขียวเนาะตรงนี้เนาะ เกี่ยวสีเขียวอยู่ข้างหน้านะครับ อ่าตรงนี้อีกบ่อนะครับอ่าอีกบ่อหนึ่งเนาะ แล้วก็โอ้ยนี่ไงเก็บเกี่ยวนะครับเก็บเกี่ยวอีกที่หนึ่งนะอ่าอ่าเดี๋ยวผมทำไว้ก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จังหวะนี้นะครับได้ที่ใหม่อีกนะเดี๋ยวผมทำไว้อีกนะครับที่หนึ่งนะ เอ่อ ไม่ใช่สิ ต้องเข้าเพนนะครับ ดอลอ่าวาดนะครับ สีเขียว อ่า ประมาณ ตรงท้ายแมปนะครับ ท้ายแมปนะสีเขียวนะนี่จุดหนึ่งนะครับผม โอเคจากนั้นเราก็ save นะครับ ปึ๊บ save ไว้ก่อนนะปั๊บนี่ โอเค แล้วเราก็มาดูอีกที่หนึ่งนะครับมันก็จะมีอีกที่หนึ่งนะที่จะเป็นเก็บเกี่ยวนะครับที่ผมมาเดินทัวร์รอบแรกนะครับ นี่เก็บเกี่ยวจะอยู่ข้างหน้านะครับที่หนึ่งนะ อึบอึบอึบ จะอยู่ประมาณนี้เนาะสีแดงนะครับสีแดงสีแดงก็จะมีเก็บเกี่ยวประมาณนี้แหละนะครับผมอ่าอันนี้ก็น่าน่าจะมีเพื่อนนะครับมาเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับผม โอเค โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมทำคลิปนี้มาเพื่อประโยชน์เพื่อนๆนะครับอาจจะต้องได้ใช้นะครับเพื่อที่จะเวลาเราทำของแดงหรือเราอัพพลังสภาวะร่างกายตัวเองนะครับเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวนะครับเพื่อที่จะหาของนะครับเพื่อที่ไปอัพเนาะ ก็จะมีนะครับผมวันนี้ผมก็จะทำ อี พี นี้ขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อที่จะเป็นแมปแรกนะครับของหุบเขาจันทราโลหิตหนึ่งนะครับซึ่ง มันก็จะมีแบบยากด้วยนะครับนี่ก็จะมีแบบยากด้วยนะครับเราสามารถเข้าไปได้นะครับแล้วก็จะมีหุบเขาจันทราชั้นสองนะครับชั้นสามนะครับเราสามารถเดินหาได้หมดนะครับทุกแมปเลยนะครับในหุบเขาจันทราโลหิตนะ สำหรับวันนี้ผมจะทำแมปนะครับแมปที่เป็นรูป อ่าเป็นรูปที่แบบนี้นะครับที่ผมทำไว้เนาะให้เพื่อนๆนะครับเพื่อที่จะเป็น ไกด์นะครับไกด์ในการเดินหานะครับว่าตรงไหนบ้างนะครับที่เราอยากจะเก็บเกี่ยวนะครับที่จะเป็นจุดสีเขียวก็คือเก็บเกี่ยวเนาะที่เป็นสีแดงก็คือขุดแร่นะครับ ก็ไว้เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับผมจะทำเป็นแมปที่สองนะครับอย่างแบบนี้แหละผมจะทำแมปในเป็นรูปให้กับเพื่อนๆนะครับไว้เป็นไกด์เนาะในการเดินทางที่จะไปขุดแล้วก็ไปเก็บเกี่ยวนะครับผมโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับใครชอบหรือไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม